สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com เช่นเคยอ่ามาเจอกันอีกแล้วนะผู้ชมมาเจอกันทุกทีทุกครั้งต้องทำกำไรกันทุกครั้งทีไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำหนึ่งสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA เมียด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะน่าโอเคมาวันนี้ผู้ชมผมมาพร้อมทุน แปดหมื่นห้าพันสองร้อย ตรงนี้เลยนะครับผม แปดหมื่นห้าพันสองร้อย ตรงนี้ และเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ยเสือมังกรน่าเล่นมากเลยแล้วเขาไปเสือมังกรกันโอเคพอเข้ามาอย่างนี้นะครับผมเจอกราฟอย่างนี้ให้เราสวนบอทไปนะผู้ชม แล้วก็รูปแบบการเดินเงินผมจะเดินที่ลาบูแชร์เน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นส่วนรูปแบบการเล่นนะครับอ่าเลือกไปแล้วนี่ <laughs> ส่วนกำไรเป้าหมายของเราในวันนี้ผมจะเอาสัก แปดเท่าไหร่ดี สองหมื่น นะครับผมอ่าประมาณ สองหมื่น นะแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน หกหมื่น อ่าประมาณนี้นะ อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน นะสร้างบอทเลยผู้ชม พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะเริ่มบอทนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคในตาที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวอย่างสิบเอ็ดเขาก็กำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเรารอเขาจบตานี้ก่อนสักครู่นะมาในตาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโตที่สามสิบเอ็ดนะผู้ชมรอบนี้บอทบอกว่า Dragon มาแน่นอนนะแต่เราสวนบอทไปนะครับผมเราสวนไปที่ Tiger นะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น Dragon ชนะไปนะผู้ชมโอ้โห ออกมาถึงรอบแรกก็แพ้ไปนะผู้ชมน่าเสียดายนะครับผมเป็นที่น่าเสียดายนะอ่ะไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียกำไรไปไม่เป็นไรนะครับผมมีแพ้ก็ต้องมีชนะมีชนะก็ต้องมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา basic พื้นฐานอยู่แล้วนะเอออ่ะโอเคแน่นอนผู้ชมกว่าจะถึงกำไรเป้าหมายของเราคงต้องใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยนึงเดี๋ยวผม fast forward ไปแล้วเราเข้ามาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม fast ไปนะสาม สอง หนึ่งไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะเน่บอทอยู่ทำงานไปแล้วนะครับเออเดี๋ยว refresh หน้าสักรอบเพื่อความชัวร์ปั๊บนี่ผู้ชมอ่าดูที่เป๋าตังค์ผมนะครับ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงนี้เลย หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงนี้เลยนะผู้ชมเออมาแล้วนะครับผมกำไรของเรา มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชม <laughs> โอเคเพื่อความกระจ่างอีกทีนึงเราไปดูที่วัดการเล่นสักหน่อยดีกว่านะเล่นกันไปยังไงกี่รอบกันแน่นะโอเคมาดูนะครับผมอ่านี่เล่นไปทั้งหมดนะผู้ชมสิบรอบนะครับผมสิบรอบนะตัวที่เราสุดสามสิบสองชิปที่ลงรอบละสุด สามพัน กำไรรอบสุด สามพัน ตรงนี้เลยนะผู้ชมเออรอบสั้นๆนะครับรอบสั้นๆอย่างนี้ผมชอบนะจบเร็วๆนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่กราฟรายได้สักหน่อยดีกว่านะผู้ชมมาเริ่มจากตรงนี้นะครับผมสตาร์ทมาก็แพ้ยับเยินมาเลยนะก็พุ่งกันมานะจนถึงตรงนี้แล้วก็พุ่งมาอีกรอบที่สองมาจบที่ตรงนี้นะครับผมกำไรรอบสุด สามพัน กำไรสะสม สองหมื่น นะเป๊ะๆเด๊ะๆไม่ขาดไม่เกินเลยนะผู้ชมโอ้โห นะ แหมวันนี้BOTCHANA ไม่ใจดีเลยอ่ะไม่ใจดีกับเราเลย <laughs> ทำไมกันนะทำไมไม่แจกกันอีกสักหน่อยนึงอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เล่นต่อไปนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะผู้ชมไม่เป็นไรก็ถือว่า เราถึงกำไรเป้าหมายที่เรากำหนดการไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าภารกิจในคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นไปนะเออเป็นยังไงนะผู้ชมเป็นยังไงนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมเออทิ้งบอทไว้ให้ทำอะไรแล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำในช่วงเวลารอนั่นเองนะแต่ทั้งนั้นนะใครที่จะเข้ามาเล่นก็ต้องดูกราฟกันให้ดีก่อนนะครับผมก่อนที่จะลงเล่นนะถ้าดูกราฟไม่ดีเสียมาผมไม่รู้ด้วยนะอันนี้นะผมไม่รับผิดชอบเป็นขาดเลยผมบอกทุกครั้งบอกทุกที่นะว่าให้ดูกราฟให้ดีนะครับผมให้หากราฟที่เป็นเทรนแล้วก็เล่นนะอย่าไปเล่นมั่วๆนะครับผมถ้ากราฟไม่ดีก็รอก่อนถ้ากราฟดีก็ใส่ไปเลยไม่ต้องยั้งมือนะ <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะผู้ชมประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะโอเคสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากลองทดสอบมาลองเล่นBOTCHANAก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้เลยที่แอดBOTCHANAมีด้านหน้าด้วยแอดBOTCHANAแอดเข้ามาสอบถามได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะผู้ชมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ